นี้เราก็ได้เข้ามาถึงแล้วนะครับผม ที่
ขอไปเบิ่งได้ครับ
ปู่นะครับผมที่ปู่นะฮะ นี่นะครับผม
ขอไปเบิ่งได้ครับ
เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอท่านรองแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่มาถึงแล้วนะครับผมต้นไม้ต้นมะขามใหญ่นะโอ้เป็นร้อยปีได้นะครับเนาะ นี่นะ ไม่ค่อยมีใครเข้ามาหรอครับคุณพ่อ
คงไม่มีใครเข้ามานะ
โอ้ กัง
เขากลัวเขากลัว
เขากลัวพ่อไปยืนตรงนู้นได้ไหมครับผมยืนใกล้ๆปู่ได้ไหมฮะ เอาขยับไปอีกก็ได้พ่อพ่อกลัว <laughs> เรามาดีครับพ่อครับ มาขอชมบารมี ปู่กับย่าเนาะปู่ใช่ไหมครับ
อัน
ปู่กับย่า
ไอ้ คือเขาเรียกที่นี่เขาเรียก เจ้าคุณปู่
เจ้าคุณปู่
เจ้าคุณปู่ทางนี้ก็เรียกเขาเจ้าคุณปู่หมดอะ
อันนี้ ครับก็ต้องขออนุญาตเนาะ
แต่ว่าเพิ่น มองนี่ว่าจ้าที่ว่าอัน เพิ่นย่างออกจากต้นมะขาม
แมนแมนแมนครับแมน
อืม
นี่ละของแท้ครับของแท้ครับมาเห็นปันนี้แล้วก็ของแท้ครับ
ที่เดินออกจากต้นมะขามนี่ใช่ไหมครับพ่อ
ครับครับครับเพิ่นที่เราลือกันมานานแสนนานแล้วก็นี่ละครับ
ครับ ก็เลย พ่อเคยได้เข้ามาสักครั้งไหมหรือว่าครั้งแรก
ไม่เคยนะ
ครั้งแรกใช่ไหมพ่อนี่
นี่ก็ครั้งแรกด้วยกันนะ แต่ได้ยินชื่อเสียงมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ครับ
โอ้ต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาฟังจาก
เอ้ยพอลูกหลานมานี่พอมันมาคม
มีบารมี
ว่าไม่ดอกครับ
งานเด้ มาขอตัวรับตัวดีนี่ละ
ครับ
ให้มันแม่นเลย
เด้อ วันนี้ลูกหลานมาได้มาถามมาเกิดมาขอเพิ่งว่า บารมีมาอาศัย ยาบารมีนั้นผู้ที่สิงสถิตณสถานที่นี้ อยู่ใน พื้นดินนี้พื้นแม่ธรณีก็ได้ที่ปกปักรักษาอยู่นี่ หลานมาได้มันคุ้มครู มาขอตัวดีน้ำของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นี่นะ มันได้ขอ สามตัวตรงเฮงๆปังๆเด้อ
มันก็เป็นบ่ โอ้ย ต้องใช้เสียนี่ ผมบังคับใช้เสียดำมั้ง
สิแม่นตัวแดงจึ่งครึ่งบ่ปู่เอ้ยเลขขอเลขล่างได้นี่
ขอเลยล้างเอา
แต่ว่าเห็นจึ่งครึ่งขึ้นแล้วล่ะแต่สิลูกสิขอเบิ่งอีกเที่ย
เออ
คันแม่นก็เห็นว่าเปิดเด้อปู่
ขอเลยล้างสองตัวแล้ว
ตัวเดียวกันกับอัน หัวกระดาษเลยค่ะ
กระดาษเนี่ยกระดาษเนี่ย
ตัวนี้ขอให้ออกล่างเด้อ ลูกสิเอาเหล้าไหไก่ตัวมาถวายเด้อบาดนี้คันมันออกสุดล่าง คือสิบ่อั้นดอกเด้อตัวนี้คือจั่งบ่ยินข่าวว่าดัง แต่ว่าสามตัวบนนั่น ปู่นำไปบอกเป็นตัวโลดเด้อลูกปึกหนาลูกบ่ฉลาดไปบอกเป็นปัญหาลูกก็ปึกอีหลีเถอะปู่ แต่ว่าลูกก็ฮู้แล้วล่ะที่ปู่สื่อมาน่ะสามตัวมันเป็นตัวใดแต่ว่าลูกบ่มั่นใจให้ปู่ไปบอกเป็นตัวเขียนเป็นตัว แต่เลขล่างคันมันสิออกตัวนี้ก็ สุกใส่โลดเด้อสองตัวล่าง16 พฤศจิกายน 2568ลูกหลานมาขอบารมีปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านปู่ผู้เป็นใหญ่อยู่ในสถานที่แห่งนี้องค์ใหญ่ที่สุด มาหาลูกมาหาหลานมาปกปักรักษาข้าพเจ้าและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้เจริญเจริญ บ่พอมีก็ให้มีบ่พอทุกข์ก็อย่าทุกข์บ่พอเจ็บก็อย่าให้เจ็บขอให้ข้าพเจ้าและคนในครอบครัวของข้าพเจ้าทุกผู้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่ามีแนว
ข้าพเจ้าเด้อ ปู่
ร้ายๆใดๆมา
ลูกหลานมา
พานเด้อปู่เอ้ยสาธุขอให้เมืองเกิงขึ้นตัวนี้เด้อเจ้าค่ะสาธุสาธุ
เด้อสาธุสาธุ
จักสิแม่นบ่แม่นเด้อต้องท่าฝันเบิ่งอีกมื้อแลง คันบ่แม่นให้ปู่น่ะนำไปบอกเด้อ นำไปเขียนเป็นตัวเขียนใส่กระดาษคือเพิ่นเขียนให้หั่น เพราะว่าลูก ปึกอีหลีเดะ คันมันแม่นตัวนี้ก็ให้มันตัวนี้เด้อ ว่าแม่นแดงจึ่งครึ่งพุ่นน่ะปู่เอ้ยเหยียบไว้เด้อเลขล่าง สองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ให้ได้ลอตเตอรี่
อืม
เอาหญ้าหญ้าออกให้แม่เบิกทรัพย์เอาหญ้าออกให้แน่
ก็ให้ได้เด้อ สา ธุฮะ
หญ้า
น่ะ <laughs> บ่เห็นว่าซั่นเถาะเอ้า
หญ้า
เออยกให้ดูนะเออ
ตามนั่งเอาน้ำปูแล้วก็มาลูบแป้ง อันนี้ก็05ตามที่นั่งอยู่ในสมาธิน่ะตัวสีแดงก็05เด้อค่ะเด้อ
อืม
จักสิแม่นบ่แม่นอันนี้ถ้าปู่เมตตาก็ให้ออกล่างให้เหยียบเลขล่างไว้ ลูกก็สิชอบเม็ดเดียวตัวเดียวแบบนี้ละปู่มันจังสิทุ่มได้ถนัด สามตัวยังเฮ็ดหกกลับเจ็ดกลับเนาะยังสามประตูหกประตู
พี่
คันเลขล่างมันตัวเดียวมันทุ่มง่ายแม่ปู่เหยียบไว้เด้
มันบ่เห็นเลย
อแขนแขนดูเด้อ
นะคะ
ก็ลองมาสัมผัสเบิ่งเด้อผู้ใดอันใดตัวใดก็ได้มาซองเบิ่งเอาเนาะค่ะ
ครับ
สิได้บ่คือกันเด้คนเฮาก็ดวงบ่คือกันคือว่าหั่นล่ะ
แล้วสามตัวได้ตัวไหนครับผม
สามตัวน่ะเดี๋ยวรอเพิ่นไปเข้าฝันก่อน
แล้วที่ศาลเมื่อกี้ล่ะครับผมได้ตัวไหน
อันได้คือกันกับ ปู่ตาใช่ไอ้ที่อยู่อันย่าตะเคียนแหม859แหม
อืม
ผู้ใดก็ว่า859 859
เขียน ไปด้วยไหม
เอาเลขล่างซะเพราะว่าตั้งใจมาขอ
เอาโอเค อันนี้ล่างอย่างเดียวเนาะ
เพราะว่าเฮาลงอันคลิปย่าตะเคียนไปและล่ะตัวนั้นน่ะนะ
ครับ
มันอั้นไปแล้ว <laughs> มันซื้อบ่ได้แล้ว
โอ้ย ผมดีซื้อได้อยู่ผม
อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับ
ว่าสิแก้มือมันจะเป็นจังได
อืม
เห็นบ่ เบิ่งเห็นนำแม่เห็นบ่ เห็นบ่หันทาง จังว่าสิฟ้าวไปซื้อก่อน